สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้อยู่จังหวัดเลยนะครับ พี่น้องครับมาเห็นเพิ่นขายพุทรานมสดนะครับ พี่น้องครับแล้วเพิ่นก็มีสวนอยู่นี่เลยเดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับ ลงไปเบิงสวนพุทรานมสดนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ พี่น้องครับ อ้าวลงมาแล้วครับ พี่น้องครับเจอเจ้าของสวนเพิ่นพอดีครับอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวขออนุญาตถ่ายบัก พุทราหรือว่าบักท่านเนี่ยนะครับอ้าวสวัสดีครับคุณพ่อครับ บ้านนี้บ้านอีหยังก่อครับเนี่ยซื้อ
บ้านท่าดีหมีครับ
บ้านท่าดีหมีบ่ครับตำบลหยังครับ
ตำบลปากตมครับ
ตำบลปากชมอำเภอ
ตมอำเภอเชียงคานครับ
อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ปลูกมานานแล้วบ่ครับให้ผมถามหน่อยนี่
10 กว่าปีแล้วครับ
โอ้ปลูกมาได้10 กว่าปีบ่ครับ โอ้อันจังใดครับคือจังได้หันมาปลูกบักพุทราแต่ก่อนปลูกหยัง
แต่ก่อนก็บ่ได้ปลูกนะครับปลูก
พ่อตาปลูกไว้อะจ้ะ
นี่แหละ
โอ้บ่
ครับ
โอ้เป็นจังไดครับหลังจากที่เฮาลองปลูกแล้วมา10
ตาปลูกไว้
กว่าปีนี่มันเวลามันเป็นหน่วยเป็นหยังขายนี่มันเป็นจังไดครับดีบ่ครับธุรกิจเนี่ย
ก็ ผลผลิตก็ดีอยู่ครับ
ดีอยู่บ่ครับ
ครับ
อ๋ออ้าวพาผมย่างชมบ้างนะครับ ว่าต้นไหนที่มันดกที่สุด
ได้แล้วครับ
ครับโอ้ยผมเดี๋ยวเด้อผมคือเห็นหน่วยบางหน่วยมันใหญ่บางหน่วยมันน้อยครับนี่
ครับมันเป็นรุ่นของมันครับ
โอ้บ่นี่คือจังต้นนี้นี่หน่วยบักใหญ่เลยต้นนี้หน่วยน้อยๆ
เป็นรุ่นของมันครับรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นน้อย
โอ้รุ่นของมันบ่ครับ ครับครับครับ อันการปลูกบักท่านหรือว่าบักพุทรานี่มันยากบ่ครับการดูแลรักษา
ดูแลรักษาก็บ่ยากหรอกครับ
บ่
ก็ให้น้ำให้ปุ๋ยก็ธรรมดานะครับ
แค่นั้น ให้น้ำให้ปุ๋ยธรรมดา เวลามีผมเห็นบักท่านธรรมชาตินี่มันมีแมลงมาเจาะมีหนอนมาเจาะเด้ต้นนี้มีบ่
ก็มีสักหน่อยครับช่วงนี้เพราะว่ามันนั่นมันบ่มีฝนแล้วครับ
อืม อ๋อคันมีฝนยังมีแมลงบ่ครับอ๋ออ่ะครับไปย่างเบิ่งไป
ครับ ครับครับ
โอ้นั่นเห็นเก็บไว้ในตะกร้าเลยนั่นเตรียมขายบ่ครับ
ครับผม
อันเฮาขายอยู่เฉพาะขายอยู่หน้าบ้านหรือว่ามีพ่อค้ามารับครับเนี่ย
ก็พ่อค้ามารับมานำครับ
ก็มี เฮาก็ขายหน้าบ้านเฮาก็มี
ขายอยู่หน้าสวนนำครับ
เออราคาส่งเนาะคันพ่อค้ามารับ จังเลยจังได
ก็ 30ครับบักใหญ่
โอ้ใหญ่30ให้เพิ่นเอาไปทำกำไรต่อเนาะ
บักน้อยก็ 20ครับ
ครับต้นไหนครับดกที่สุดครับในบริเวณเนี่ย
ต้นกะดกกะต้นดกต้นบ่ดกหรอครับ ครับพี่ครับครับ
จักไร่ครับในปลูกนี่
ดกมาเบิดก็2 ไร่ครับ
2 ไร่โอ้ให้ผลผลิตหลายครั้งเนาะครับเนาะ โอ้ต้นนี้ดกเลยครับนี่พี่น้องครับมาเบิ่งครับพี่น้องโอ้ดกแห้งครับต้นนี้ โอ้สุดยอดสุดยอด อันหลังจากที่เขาปลูกเป็นหน่วยนี่ มันเก็บได้นานบ่ครับ มันจังสิหมดชุดมันบักทัน
3 เดือนครับ
3 เดือนบ่ครับ
ครับตั้งแต่พฤศจิกา
เริ่มออกผลผลิตเริ่มเป็นหน่วยเก็บขายได้
ถึงครับเริ่มออก ครับ
พฤศจิกาบาดนี้ก็เก็บจักชุด
ถึง มกราครับ
เก็บจักชุดครับมันจังหมด
เก็บ หลายสุดแล้วครับ
บ่
อาทิตย์ละเที่ยครับ
โอ้อาทิตย์ละครั้งก็คือเก็บขายอาทิตย์ละครั้งโอ้เป็นเวลา 3 เดือนเลยบ่ครับ
ครับ แม่นครับ 3 เดือนครับผม
โอ้แสดงว่าผมว่าคุ้มค่าเลยเนาะมันเป็นหลังจากเป็นหน่วยแล้ว
ครับ ครับผมก็คุ้มค่าค่าอยู่
ครับคุณผู้ชมครับนี่เบิ่งครับนี่ตัวนี้เขาเอิ้นว่าพุทรานมสดหรือพุทราสามรสครับเนี่ย
พุทรานมสดครับ
ตัวนี้นมสดเดี๋ยวผมสงสัยมาโดนมานานแล้วมาเบิ่งทั้งพีครับ ว่าเป็นหยังเขาก็จังเอิ้นว่าพุทรานมสดครับ
โอ้ตะกี้กับเพิ่นก็เอานมใส่ครับ
โอ้
ครับ
บ่เพิ่นเอานมรสบ่ครับ
ครับเวลา ฉีดพ่น ฮอร์โมนนั่นนี่แหละครับ
อ๋อพ่นฮอร์โมนเพิ่นก็เอานมสีดน้ำ
พ่นฮอร์โมน เอานมใส่น้ำครับ
เอานมใส่น้ำก็เลยต้องเอิ้นว่าพุทรานมสด
เลยเป็นชื่อพุทรานมสด
โอ้ ครับ มันเป็นที่มาเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ พี่น้องครับ ดกแฮงครับ มื้อนี้แอดมินมาไกลนะครับ พี่น้องครับ จาก Sisaket นะครับ มาจังหวัดเลยนะครับ คุณผู้ชม มาเบิงสวนบักพุทราหรือว่าสวนบักทันนะครับ ของคุณพ่อ เพิ่นชื่อจังไดก่อนครับคุณพ่อนี่
ชื่อสุภชัยครับ
สวนพ่อสุภชัยเนาะครับเนาะ บ้านท่าดีหมีบ่ครับ
ครับผม
บ้านท่าดีหมี ตำบลอิหยังก่อนครับ
ปากตมครับ
บ้านท่าดีหมี ตำบลปากชม
ปากตมครับ
อ๋อ ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยเนาะครับเนาะ ครับ อ้าว ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็มาเด้อครับ บ้านท่าดีหมีครับพี่น้องครับ ก็มาชมสวนเพิ่นได้ มาอุดหนุนบักทันเพิ่น แล้วก็มาอุดหนุนเพิ่นได้นะครับ พี่น้อง เอ้า เดี๋ยวเด้อ ผมเห็นต้นบักใหญ่ๆ ขึ้นมาบาดนี้ คือพอหลังจากใหญ่แล้ว มันคือเป็นน้อยๆ ขึ้นจังซั่นครับนี่ นี่แหม นี่บักใหญ่ๆ จังซี่ บาดนี้ขึ้นมาน้อยๆ เฮาตัดออกบ่ครับ
ตัดครับ ตัดทุกปีครับ
โอ้ บ่ ต้องตัดทุกปีเลยบ่
ตัดทุกปีแล้ว แล้วมันก็
มันสิโป่งขึ้น
โป่งขึ้นมาใหม่ครับ
โอ้ บ่ นี่คือวิธีการรักษามันไว้บ่ครับ โอ้ เฮาตอนแรกบักใหญ่จังซี่ บาดนี้เฮาตัดออกมันก็โป่งขึ้นมาจังซี่
แม่นครับ แม่น
เป็นหน่วยคือเก่าบ่ครับ
หน่วยคือเก่าครับ
โอ้ บ่เป็นหยัง บ่ตาย
บ่ตายครับ
โอ้ พุ้นครับ คุณผู้ชมเห็นแบบนั้นเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ อ้าว ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ มื้อนี้เด้อ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ครับผม สวัสดีครับ